มาต่อภาคสองตามที่สัญญาครับ งั้นตอนนี้จรวดกำลังจะตกนะครับ ไม่ไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะต่อภาคสามครับ มีอีกนะครับภาคสาม อืมตอนนี้ถ้าเกิดเราไปถึงจุดนี้ได้ก็แปลว่าความสูงมันจะเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ความสูงมันจะลดลงแล้วนะครับทุกคน ดูครับ ว่าความสูงลดลงอย่างฉับพลัน ตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นับเมตรต่อ ต่อวินาทีนะครับเป็นวินาทีก็ ต่างจากกิโลเมตรมากเลยนะครับทุกคนแต่ อืม อืมแต่ เรามาดูกันเถอะเอ่อชื่อเกมก็คือว่าเดี๋ยว เค ส พี ซัสทัสสองครับแล้วแล้วเดี๋ยวกำลังจะต่อภาคสามนะครับแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวต่อภาคสาม